ทองหมาน้อยแสนซนของเราเริ่มมีอาการแปลกๆ มันเห่าใส่ความว่างเปล่าทุกคืน จ้องมองไปที่มุมมืดของห้องด้วยแววตากลัวปนดุร้าย เฝ้าปกป้องเราอย่างไม่ปล่อยวาง ยิ่งกว่าปกติหลายเท่า ตอนแรกเราคิดว่ามันแค่เครียด แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังหลับสบาย เสียงเห่าโหยหวนของทองก็ปลุกให้เราตื่น มันยืนขวางประตูห้องนอน ขนตั้งชัน ดวงตาจ้องเขม็งไปที่ความว่างเปล่าเบื้องหน้า กรามกัดแน่น พยายามส่งเสียงขู่กรรโชก สัญชาตญาณบอกให้เราเชื่อทอง เราเห็นมันพุ่งเข้าใส่สิ่งที่มองไม่เห็น กัดและตบตีอย่างดุเดือด ราวกับกำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นจริงๆ ท่ามกลางความสับสน เราสังเกตเห็นเงาจางๆ ที่ดูเหมือนจะหายไปเมื่อทองคำรามเสียงดังขึ้น ภาพที่ทองยืนหยัดปกป้องเราอย่างไม่คิดชีวิตในคืนนั้น ฝังแน่นในความทรงจำ เราตระหนักได้ว่า ทองไม่ใช่แค่หมาธรรมดา แต่มันมองเห็นและต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ เพื่อปกป้องครอบครัวที่เราอันเป็นที่รักให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ทองคือผู้พิทักษ์ลับ ผู้ไม่เคยปริปากบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้อันน่าทึ่งนี้ให้ใครรู้เลย